สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยก็เข้าสู่ EP ที่ 5 กันแล้วนะครับ กับเหตุการณ์ NPC และเรื่องราวน่ารู้ในเกม Red Dead Redemption 2 ที่ผมเนี่ยได้ไปพบเจอมาในเกมครับ ซึ่งถ้าหากใครที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชมความสนุกใน EP ก่อนหน้านี้ ก็ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้เลยนะครับ เอาล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมเรื่องราวน่ารู้ กับเหตุการณ์ NPC ในเกม Red Dead Redemption 2 กันเลยดีกว่าครับ ในบริเวณใกล้ๆกับคฤหาสน์ตระกูลเบรดเวตมันจะมีอยู่พื้นที่หนึ่งนะครับที่เสมือนกับร่องรอยของสงคราม ที่เคยเกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นซากปืนใหญ่ บังเกอร์ หรือไม้แหลมกันที่ยังคงเป็นอนุสรณ์สถานเอาไว้ ให้พวกเราได้จดจำกันอยู่ครับ ซึ่งดูๆไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแค่สถานที่สงครามในอดีตธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่า หากเราลองกลับมาในคืนที่มีฝนฟ้าลมพายุหนักๆแล้วล่ะก็ เราก็จะได้ยินเสียงบรรยากาศในสงครามนั้นท่ามกลางเสียงฝนพายุที่โหมกระหน่ำซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกับเสียงผีในสงคราม เราไปฟังกันดูเลยดีกว่าครับ
General Harris, sir, is everything all right, sir? The men, they must attack. Tell the major the men must attack. With all due respect, sir, the major was quite insistent. The weather is tempestuous. This rain isn't letting up. They need reinforcements to defend their position. Attacking is quite out of the question. It would be pointless, sir. My orders, sir, are quite... General Harris, sir, Major Wilkinson and his men have been annihilated. Thank you, soldier. Major Smith is asking for permission to retreat to higher ground, sir. Higher ground? Nonsense! He is to attack within the hour. Yes, sir.
ทุกคนยังจำ NPC ลุงเฮอร์มิสได้อยู่ไหมครับ ที่เราเนี่ยเคยไปพบเจอเขาและช่วยจูงม้าของเขากลับมาได้ ก่อนจะได้มาตกปลากับเขาในภายหลัง ในตอนนี้นี่เองนะครับ เราก็จะได้มีโอกาสไปออกล่าหมาป่า พร้อมกับลุงแกด้วยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในภารกิจหนึ่งนะฮะ แกก็ได้พลาดท่าถูกหมูป่าทำร้ายเข้าจนปางตาย ซึ่งกว่าเราเนี่ยจะไปพบเข้า ลุงเฮอร์มิสเนี่ยก็ใกล้จะหมดลมหายใจเข้าไปทุกทีแล้ว โดยในวาระสุดท้าย เขาก็ได้ฝากม้าคู่ใจของเขาไว้กับอาเธอร์ ซึ่งหมาตัวนี้เนี่ยก็วิ่งเร็วและแข็งแรงไม่แพ้ม้าของเขาเลยครับ ในตอนที่ผมกลับมาที่บริเวณหนึ่งของป่าโลอันโนอีกครั้ง ผมก็ได้ไปพบเจอเข้ากับชายคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะสติฟั่นเฟือน ซึ่งเมื่อพอผมเนี่ยถามไปว่าเขาเป็นใคร เขาก็ได้แค่พูดถึงใจความหลักๆว่า Butcher Creek หรือก็คือสถานที่ที่เขาต้องกลับไปนั่นเอง ซึ่งในภารกิจนี้นะครับเราจะต้องพาชายคนนี้เนี่ยกลับไปที่ Butcher Creek ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลมากเท่าไหร่ครับ โดยเมื่อเราพาเขามาถึง เขาก็จะเริ่มมีอาการแปลกๆ และเข้าทำร้ายอาเธอร์ จนอาเธอร์เนี่ยต่อยหน้าเขาไปหนึ่งครั้ง พร้อมกับเพื่อนของเขาเนี่ยก็ขอโทษขอโพยและพาเขากลับเข้าบ้านไปครับ ในบริเวณเหนือขึ้นไปของแอ่งน้ำโอวันจิล่าเมื่อเราเดินทางมาถึงเนินเขาแห่งหนึ่งเราก็จะได้ไปพบเจอกับสุสานฝังศพพื้นเมืองที่มีลักษณะเหมือนกับพิธีกรรมอะไรบางอย่างดูๆไปเนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ถ้าหากเราเนี่ยลองเอาระเบิดขวดไฟหรือว่าโมโลทอฟปาเข้าไปยังพื้นที่ตรงนั้นดูแล้วล่ะก็จู่ๆเนี่ยมันก็จะเกิดฝนพายุขึ้นมาในฉับพลันซึ่งเกิดขึ้นแบบไม่ทราบสาเหตุเลยครับโดยมันเป็นอะไรที่น่าประหลาดเอามากๆและเมื่อพอถึงจุดณเวลาหนึ่งจู่ๆเนี่ยลมพายุเนี่ยก็ได้หายไปอย่างสิ้นเชิงซึ่งมันเนี่ยก็สร้างความน่าประหลาดใจต่อตัวผมอย่างมากว่านี่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในขณะที่ผมกำลังเดินทางไปเรื่อยๆในแถบกริซลี่อยู่นั้นผมก็ได้ไปพบเข้ากับกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งที่มีศพนอนอยู่ข้างหน้าสภาพของเขาเหมือนถูกยิงได้ไม่นานเมื่อผมลองเข้าไปสำรวจภายในนั้นดูก็ได้พบกับศพอีกหนึ่งศพที่ถูกยิงด้วยเช่นกันครับโดยที่บนโต๊ะนั้นเนี่ยมันก็จะมีกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งที่ข้างในเนี่ยมีทองคำก้อนเก็บเอาไว้ โดยผมเนี่ยก็ได้สันนิษฐานจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเอาไว้ได้ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยน่าจะทะเลาะกันเพื่อแย่งทองคำจนถึงขั้นยิงกันตายจนจบชีวิตไปทั้งคู่ก็เป็นได้ครับ ในบริเวณหนึ่งของบิ๊กวอลเล่ผมเนี่ยได้เกิดไปพบเจอเข้ากับนายพรานคนหนึ่งที่มีท่าทีเหมือนกับกำลังแกะรอยตามหาอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งเมื่อเราเนี่ยย่องตามเข้าไปเรื่อยๆเราก็จะได้เห็นว่าเขาเนี่ยพยายามตามล่าหมีตัวใหญ่อยู่ซึ่งเขาก็ได้ยิงผิดพลาดจนถูกหมีตัวนั้นเนี่ยเข้าจู่โจมผมที่ในตอนนั้นเนี่ยเมื่อเห็นว่าท่าจะไม่ดีเนี่ยจึงได้ยิงหมีตัวนั้นล่วงลงไป และนายพรานคนนั้นที่ตื่นตกใจอยู่ก็ได้ขี่ม้าหนีไปด้วยความหวาดกลัวซึ่งถ้าหากว่าในอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยผมกลับปล่อยเฉยไม่ฆ่าหมีตัวนั้นแล้วล่ะก็หมีตัวนั้นเนี่ยก็จะฆ่าพรานป่าคนนั้นไปอย่างน่าสยดสยองเลยล่ะครับ ในขณะที่ผมกำลังมุ่งหน้าไปที่ทะเลสาบเคลนเลกเพื่อจะไปหาแผนที่สมบัติอยู่นั่นเองผมก็ได้เจอเข้ากับคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่กำลังตามหาเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าทักเกอร์ในตอนนี้นะครับเขาจะขอร้องให้เราเนี่ยช่วยตามแกะร่องรอยของเพื่อนของเขาให้หน่อยซึ่งเขาเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นครับแต่ที่น่าสยดสยองจนแทบตกใจอย่างมากเลยนะก็คือสภาพใบหน้าของทักเกอร์เนี่ยกลับไม่มีชิ้นดีเลยศพตรงนั้นเนี่ยล้วนเต็มไปด้วยเลือดจากการถูกอะไรบางอย่างข่วนกรีดเข้าอย่างแรงซึ่งพอเมื่อเราเนี่ยนำความไปบอกกับชายแปลกหน้าคนนั้นดูแล้วเขาก็ได้รีบตามไปดูศพของเพื่อนของเขาทันทีและก็เสียใจกับการจากไปของเพื่อนเขาแต่ทว่าในขณะที่เขากำลังเศร้าเสียใจกับศพเพื่อนของเขาอยู่ได้ไม่นานจู่ๆหมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็พุ่งกระโจนเข้ามากัดกินชายแปลกหน้าคนนั้นทันที ผมที่กำลังยืนดูอยู่เนี่ยก็ได้รีบใช้ปืนยิงเพื่อหยุดสถานการณ์แต่ทว่ามันกลับไม่มีปุ่มให้กดยิงได้เลยครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าชะตาของสองคนนี้เนี่ยก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วพอหลังจากที่หมีกินสองคนนี้เสร็จมันก็ได้วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วไม่ได้เข้ามาโจมตีผมแต่อย่างใดเลย เราตัดกลับมาที่บิ๊กวอลเล่อีกครั้งนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้เผชิญกับหมีที่ฆ่านายพรานไปแล้วผมก็ได้เดินทางต่อไปเรื่อยๆในตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้เกิดไปสะดุดตาเข้ากับกระท่อมหลังหนึ่งที่ดูๆไปเนี่ยก็น่าจะเป็นกระท่อมร้างที่ไม่มีใครอยู่และเหมาะที่จะเข้าไปสำรวจดูเพื่อหาของมีค่าแต่ทว่าเมื่อผมเปิดประตูเข้าไปเนี่ยมันก็ได้ตัดเป็น cutscene ขึ้นมาทันทีในนั้นมีหมีป่าตัวใหญ่เข้ากระโจนหาผมแบบไม่ทันตั้งตัวซึ่งเราเนี่ยสามารถฆ่ามันตามเนื้อเรื่องได้นะครับแต่นี่ก็ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ผมแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวล่ะนะ ในบริเวณหนึ่งไม่ไกลมากจากแม่น้ำลิตเติ้ลครีกเราจะได้พบเจอกับกระท่อมหลังหนึ่งที่มีชื่อว่ากระท่อมวัตสันซึ่งเมื่อเราเนี่ยเข้าไปข้างในเราก็จะได้เจอกับหญิงชราคนหนึ่งในบ้านที่เข้าใจผิดคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนรู้จักก่อนจะสั่งให้ไปวางของไว้ในห้องใต้ดินซึ่งพอเมื่อเราลงไปเราก็จะได้ไปพบเจอกับลูกซองกึ่งอัตโนมัติเก่าๆโดยพอเมื่อเราเนี่ยขโมยลูกซองนั้นขึ้นมาหญิงชราคนนั้นเนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนที่รู้จักอย่างที่เธอคิดก่อนจะไล่ให้เราออกไปส่วนเธอเนี่ยก็ได้ขี่สัตว์ของเธอหลบหนีไปด้วยซึ่งพอในวันต่อมาหากเรากลับมาที่กระท่อมวัดสันอีกครั้งเราก็จะได้ยินเสียงการสนทนาระหว่างเธอกับลูกๆและถ้าเราเนี่ยเดินเข้าไปเปิดประตูในกระท่อมตัวเราก็จะถูกผลักออกมาและชายทั้ง4คนก็จะโจมตีเราในทันทีครับโดยในตอนนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องกำจัดพวกเขาทิ้งให้หมดนะครับซึ่งเราเนี่ยจะเลือกฆ่าคุณนายวัตสันหรือไม่ก็ได้แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ฆ่าและหนีไป ในวันถัดมานะครับเราก็จะมาพบว่าเธอเนี่ยกลายเป็นศพนอนตายอยู่บนเตียงที่คาดว่าน่าจะเกิดจากการตรอมใจจากการสูญเสียลูกชายทั้ง4ไปแล้วนั่นเอง ในบริเวณไม่ไกลมากของทะเลสาบเคลนเลกมันจะมีกระท่อมหลังหนึ่งที่มีขุมทรัพย์ซ่อนเอาไว้อยู่ด้วยนะครับโดยแผนที่แรกเนี่ยจะมุ่งตรงไปที่แลนด์มาร์คของเขตเลมอยหรือก็คือภูเขาหน้าคนที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีจุดซ่อนแผนที่ชิ้นต่อไปอยู่โดยมันก็คือเนินเขาที่ขดเป็นรูปงูและชิ้นส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือถ้ำใต้น้ำตกเอลิเซียนพลูครับที่ทางเข้าไปเนี่ยมันทั้งแคบและอันตรายมากๆเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นอย่างไร ในบริเวณหนึ่งของแถบบายูนาวา ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆแล้วล่ะก็ เราก็จะได้พบเจอกับศพปริศนาร่างหนึ่งที่นอนอยู่ แต่ที่น่าแปลกใจเลยเนี่ยก็คือ แขนของชายคนนั้นเนี่ยมันกลับดูเล็กลีบ ที่เหมือนกับไม่ได้เกิดจากการกระทำของใครเลย แต่น่าจะเกิดจากกรรมพันธุ์หรือว่าสรีระร่างกายของเขามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว กลายเป็นว่านี่ก็เป็นอีกศพหนึ่งในเกมที่ทั้งประหลาด และน่าสนใจไปในตัวเดียวกันครับ ในบริเวณทะเลสาบเคลนเลก เมื่อเราเดินไปสำรวจบนพื้นน้ำแข็งไม่ไกลมากนัก เราก็จะได้พบเจอกับข้อความประหลาด ที่สลักเอาไว้อยู่บนพื้นน้ำแข็งว่า Keep your dream simple หรือถ้าแปลง่ายๆก็คือ จงคงความฝันของคุณเอาไว้ให้มันเรียบง่าย ซึ่งนี่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร จึงได้ไปลองค้นหาดู แล้วก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยบอกว่ามันคือข้อความรหัสโกงในเกม ที่มีซ่อนเอาไว้อยู่ทั่วแมปนั่นเองครับ ในเกาะทางด้านซ้ายของพื้นที่ตั้งคฤหาสน์เบรดเวท เมื่อเราพายเรือข้ามมาที่เกาะแห่งนั้นได้สำเร็จนะครับ ในบริเวณไม่ไกลมากเนี่ยเราก็จะเห็นเรือโจรสลัดที่อับปางอยู่ลำหนึ่ง ซึ่งถ้าหากเราเนี่ยเข้าไปค้นหาดู เราก็จะได้พบกับหมวกกัปตันโจรสลัดที่เราสามารถนำมาใส่ได้ครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในบริเวณเกาะเล็กๆของแม่น้ำลานาเฮชี เราก็จะพบเจอกับเรือลำเล็กลำหนึ่ง ที่มีซากโครงกระดูกอยู่ด้วย ในนั้นเนี่ยก็จะมีดาบโจรสลัดให้เราเก็บเอาไปใช้ได้เหมือนกันนั่นเองครับ ในจุดหนึ่งของแถบป่ากริซลี่ ผมเนี่ยก็ได้ไปพบเจอเข้ากับกระท่อมปริศนาหลังหนึ่งอีกแล้ว สืบทราบในภายหลังว่ามันมีชื่อว่าบ้านพักคลอสัน โดยเมื่อผมเนี่ยเข้าไปในนั้นเนี่ย ผมก็ได้พบกับศพสองคนที่นอนตายอยู่ข้างเตียง ดูจากเบาะแสในจดหมายเนี่ยก็คาดว่า พวกเขาน่าจะมีชื่อว่าเกลนและเอ็ดดี้ที่น่าจะเสียชีวิตจากความอดอยากหรือขาดน้ำ โดยโต๊ะข้างๆของพวกเขาเนี่ยมีจดหมายจากแม่ ที่เขียนถึงทั้งสองว่า เธอจะออกไปตามเอาเงินกลับมา และสั่งให้พวกเขาล็อกประตูไว้ ไม่ว่าใครจะมาเคาะประตูก็ห้ามเปิดออก โดยในตอนนั้นเนี่ยในบ้านเนี่ยมีน้ำและอาหารเพียงพอสำหรับ4วัน และคาดว่าเร็วสุดเนี่ยเธอน่าจะกลับมาในคืนวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน แต่ทว่าสุดท้ายแล้ว เธอก็ไม่กลับมาครับ และปล่อยทิ้งให้เด็กทั้งสองคนนอนตายจากการอดอยากไป เห็นได้ชัดเลยว่า ในตอนแรกเมื่อเราเข้ามาเนี่ย เราจะสังเกตเห็นเด็กที่นั่งอยู่เนี่ยตายตาเหลือกอย่างน่าสยดสยอง แต่พอกลับมาสำรวจดูอีกที ปรากฏว่าตาของเขาก็กลับเปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งดูๆไปเนี่ยก็ช่างน่าขนลุกเหลือเกิน ในบริเวณสะพานไม่ไกลจากชุมชนลากลาสมากนัก เมื่อเราเดินทางไปสำรวจยังที่จุดนั้น ทางใต้สะพานเนี่ยเราก็จะได้ไปพบเจอกับศพโครงกระดูกปริศนา ที่ข้างๆเนี่ยมีหีบสมบัติวางเอาไว้อยู่ อาวุธข้างกายของเขาเนี่ยมีพลั่ววางอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเอาไว้ขุดดินตรงนั้น เพื่อฝังหีบสมบัติใบนั้นอย่างแน่นอน ตรงที่แม่น้ำเนี่ยมีร่างของจระเข้นอนตายอยู่ด้วย ซึ่งพอสำรวจดูดีๆแล้วล่ะ ก็จะพบได้ว่าขาของเขาเนี่ยได้ขาดหายไปข้างหนึ่ง สันนิษฐานได้ว่าชายคนนั้นเนี่ยน่าจะเกิดการต่อสู้กับจระเข้ในขณะที่กำลังจะขุดดินฝังหีบสมบัติอยู่ครับ โดยจระเข้ตัวนั้นเนี่ยก่อนจะสิ้นใจ มันก็ได้กัดขาเขาขาดไปข้างหนึ่ง และทำให้ชายคนนั้นตายจากการเสียเลือด ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ฝังสมบัติอย่างที่ใจเขาต้องการนั่นเอง ในตอนหนึ่งที่ผมกำลังติดอยู่ท่ามกลางหิมะในตอนกลางคืนอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงหมาหอนไม่ไกลมาก โดยความสงสัยจึงได้ตามไปดู และผมก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากชายคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งอยู่บนหินขนาดใหญ่ เพื่อต้องการหนีจากฝูงหมาป่าที่กำลังไล่ล่าเขาครับ ผมที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยจึงตัดสินใจยิงเพื่อช่วยเหลือ ซึ่งก็ได้มีการบู๊กับหมาป่าอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็สามารถสยบพวกมันได้ ก่อนที่ชายคนนั้นเนี่ยจะมาแสดงความขอบคุณ และก็จากไปแต่โดยดีครับ
Damn menace. I was almost a meal there.
Good luck to you. Watch out for yellow eyes.
I will, friend. I will.
ในช่วงหนึ่งของบริเวณเทือกเขาที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองแอนเนสเบิร์กมากมายนักนะครับ เราก็จะได้ไปเจอกับพื้นที่แห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนกับซากรอยไหม้ของต้นไม้ และก็พื้นดินที่เป็นสีดำซึ่งเกิดจากอะไรบางอย่าง โดยถ้าหากเราเนี่ยลองไปยืนอยู่ในจุดๆนั้น ในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองดูแล้วล่ะก็ ในเวลา4 ทุ่ม มันก็จะเกิดฟ้าผ่าลงมาที่จุดๆนั้นอย่างรุนแรง ซึ่งผมเองเนี่ยกว่าจะได้เจอกับเหตุการณ์นี้นะครับ ก็ต้องนอนรอสภาพอากาศอยู่นานหลายวันเลยทีเดียว ในช่วงหนึ่งที่ผมกำลังตระเวนล่าสัตว์ในป่าใกล้กับเมืองแอนเนสเบิร์กอยู่นั่นเอง ผมก็ได้ไปพบเจอเข้ากับชายคนหนึ่ง ที่ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ เมื่อไปถึงเนี่ยก็เห็นได้ว่า เขาได้ถูกกับดักของนายพราน หรือว่าใครสักคนเนี่ยเข้าที่ขาจนเลือดท่วม ชายคนนั้นเนี่ยร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างมากนะครับ และขอให้เราเนี่ยช่วยงัดกับดักนั้นออกให้หน่อย ซึ่งเมื่อเราเนี่ยช่วยงัดเอาขาของเขาออกมาได้สำเร็จนะครับ เราก็จะได้รับค่าความดีไป เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อเราให้วิสกี้แก่ชายคนนั้นไปด้วยแล้ว เราก็จะได้รับค่าความดีเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ทุกคนยังจำช่วงตอนที่ผมเนี่ยไปชกต่อยกับชายแก่ และชิงหมวกและคุณมาได้ใน EP ที่แล้วกันได้อยู่ไหมครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปเจอกับคอมเมนต์หนึ่งที่บอกเอาไว้ว่า ลองใส่หมวกนี้กลับไปหาลุงแกดูอีกที เราก็จะได้ชกต่อยกับลุงเขาอีกรอบ ผมเนี่ยจึงลองทำอย่างนั้นดูครับ และสิ่งที่ได้นั้นก็คือ
Face it, your money's as good as mine.
Out of my way.
Welcome to.
And shit it on your face!
Okay, that's enough.
Sure am enjoy
Calm down.
I played a hand or two. I thought I'd seen everything.
นั่นแหละครับ ในช่วงรางรถไฟแห่งหนึ่งในเขตเลมอย หากเรามาถึงจุดนี้ในยามค่ำคืน และเกิดโชคดีแล้วล่ะก็ คุณจะสามารถเห็นรถไฟผีแล่นผ่านมาทางนี้ได้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่นับได้ว่าช่างเป็นกิมมิคที่น่าสนใจอย่างมากในเกมนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ ที่ผมเนี่ยได้มาเฝ้ารอณจุดนี้หลายรอบแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยเจอสักที ผมเนี่ยจึงขอโทษทุกคนด้วย และขอแปะภาพผู้โชคดีต่างๆ ที่ได้พบเจอกับรถไฟผีเอาไว้แทนนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเหตุการณ์น่ารู้ในเกม Red Dead Redemption 2 ที่ผมได้นำมาฝากคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ